สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้กันในเรื่อง การวัดค่าความต้านทานด้วยมัลติมิเตอร์แบบเข็มนะคะ แต่ก่อนจะลงมือวัดค่านั้น เรามาดูวิธีการอ่านค่าบนหน้าปัดกันก่อนค่ะ การอ่านค่าบนหน้าปัด สเกลโอห์มมิเตอร์แบบเข็มชี้ หรือที่เราเรียกว่าอนาล็อกนั้นจำเป็นต้องมีความเข้าใจพื้นฐานเกี่ยวกับตำแหน่งของเข็ม และการตีความค่าจากสเกลก่อนนะคะ โดยหน้าปัดสเกลที่ใช้อ่านค่าความต้านทาน จะอยู่ด้านบนสุดตรงนี้นะคะ จากหน้าปัดบนมิเตอร์ เราจะสังเกตได้ว่า ลำดับตัวเลขจะเริ่มจากขวามือมาทางซ้ายมือ ดังนั้นให้เราอ่านค่าจากขวามือมาทางซ้ายมือ
และจะสังเกตเห็นว่า ระยะห่างหรือจำนวนขีดในแต่ละช่วงนั้นไม่เท่ากัน เช่น จากเลข2ถึง5มีจำนวนขีด 6 ขีดย่อย ถ้าเราอยากรู้ว่าขีดย่อยนี้มีค่าเท่าไหร่ เราก็เอาระยะห่างหารด้วยจำนวนขีด ตัวอย่างเช่น ระยะระหว่าง2ถึง5นี้ ก็นำ5ลบด้วย 2 เท่ากับ 3 แล้วนำมาหารด้วยจำนวนขีดย่อย ในที่นี้มีด้วยกัน 6 ขีด ดังนั้น 3 หารด้วย 6 ได้เท่ากับ 0.5 นั่นก็แสดงว่าขีดย่อยแต่ละขีดนี้มีค่าเท่ากับ 0.5 นั่นเอง
เราก็ใช้หลักการนี้ไปใช้หาค่าขีดย่อยในแต่ละช่วงได้ เช่น ในระยะ 10 ถึง 20 มีขีดย่อยอยู่ด้วยกัน 10 ขีด ระยะห่างระหว่าง 20 กับ 10 ก็เอา 20 ลบด้วย 10 จะได้เท่ากับ 10 แล้วหารด้วยจำนวนขีดย่อยคือ 10 10 หาร 10 ได้เท่ากับ 1 ดังนั้น ขีดย่อยในระยะนี้ก็มีค่าเท่ากับขีดละ 1 นั่นเอง ยกตัวอย่าง ถ้าหากเราวัดค่าความต้านทานแล้ว เข็มมาชี้อยู่ที่ระหว่างเลข 10 กับเลข 20 นี้ เราจะอ่านค่าได้เท่ากับเท่าไหร่คะ ใช่ค่ะ คำตอบคือ 13 ค่ะ เพราะว่าเข็มชี้เลยเลข 10 มา 3 ขีด ขีดละ 1 ดังนั้นเราจะได้ 10 บวกกับอีก 3 เป็น 13 แต่ในการวัดจริง เราต้องนำค่าที่อ่านได้นี้ไปคูณกับย่านวัดด้วยนะคะ ซึ่งจะกล่าวถึงในหัวข้อถัดไปค่ะ ลองดูอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ จากรูปจะเห็นได้ว่าเข็มชี้อยู่ระหว่างเลข 20 กับ 30 ในระยะนี้มีขีดย่อยอยู่จำนวน 5 ขีด ขีดละ 2 ก็คือ 4 นำ 4 ไปบวกกับ 20 ก็ได้เท่ากับ 24 แล้วต้องนำ 24 นี้ไปคูณกับย่านวัดอีกทีนึงนะคะ